ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ เลขเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกข้อมูลที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยครับท่านคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 มิถุนายนเราไปชมกันเลย เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของมรกต ฝากมาแนวทาง ชุดเดียว015 015 15 วิ่ง 1 เจ้ามรกตก็ฝากมา อีกหนึ่งแนวทางด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้ ก็ฝากมา เด่นบน54เด่นบน54ฝากมา2ตัวอดีตที่แล้วก็ฝากมา98แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา54 2ตัว ต่อมาใบนี้ครับ หลวงพ่อ โสธร ฝากมา24 25 26 29 25 24 26 29เป็นแนวทางของโลกหลวงพ่อโสธร ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ต่อมาครับ เจ้านี้ ก็ฝากมาคู่บน3คู่50 51 60 50 51 60ฝากมา3คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาใบนี้ครับบนล่างตรอง83 93 85 95 36 97 83 93 85 95 36 97 ก็ขอบคุณมากเลยต่อมาครับใบนี้ ล่าง3คู่ เจ้าของแนวทางก็ฝากมา74 75 76 74 75 76ฝากมา3คู่ เป็นแนวทาง เจ้านี้ครับ ก็เป็นแนวทาง เลขวิ่งร้างทอง วิ่งบน96 96ฝากมา2ตัว ก็ ขอบคุณมากเช่นกันต่อมาครับใบนี้ กระต่ายน้อย ฝากมา เด่น2รอง3และก็ แนวทาง3ตัว1 2 3 1 2 5 1 3 5 5 2 3 2 3 2 1 2 5 3 1 3 5 1 5ต่อมาครับเกษตรนาย่า ฝากมาแนวทาง3ตัว916 617 0 6 3 8 6 1 4 3 2 7 1 1 2 1 6และก็ฝากมาคู่1 1 2 3 6 3 1 6 1 7 1 8เน้นบน2 1 6 8 6 1 7 1 6ก็ หลายชุดนะ ต่อมาเจ้านี้ คนโคราช สิบหน่วยบน ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว012ฝากมา012ก็ผ่าน0ผ่าน0เข้า10บน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ ฝากมา890 890ฝากมา3ตัวเป็นแนวทางสิบหน่วยบน ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย สำหรับแนวทาง ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็น กำลังใจด้วย ต่อมาครับใบนี้หนุ่มราชเทวีฝากมา แนวทาง3ตัวและก็2ตัว 606 616 906 916 คลิปหน้าจอได้นะท่านมีหลายชุดนะ รวนก็ มีหลายชุด ต่อมาครับใบนี้ หงทอง ฝากมาแนวทางครบล่าง 013579 013579 แล้วก็แนวทางดับล่าง2468 2468 4ตัว ดับ6ตัวโทษทีดับ4ตัวเด่น6ตัว ต่อมาครับ Teelak จับชุด2ตัว โบน69 61 79 71 69 61 79 71ฝากมา4คู่ เป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับหลวนปู่ชาย ฝากมาคู่ต้นโบน 91 81 71 90 80 70 91 81 71 90 80 70ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อมาเลยทองก้อนเพชรสุพรรณ แนวทาง2ตัวโบนตรองตด82 83 84 85 92 93 94 95 02 03 04 05 12 13 14 15ก็ฝากมาหลายชุดแนวทาง2ตัวโบนตรองตด ต่อมาใบนี้เลย ก็เป็นแนวทางของดารัญญาฝากมา890 397 997 83 93 89 97วิน893 97 893 97ก็ขอบคุณมากเลย เจ้าของแนวทาง คนทำนาฝากมาวิ่งบน2ตัวเดียว และก็ฝากมาคู่2520เน้น529 ก็ฝากมาเน้นชุดเดียว3ตัวและก็คู่2ตัว ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย สำหรับแนวทางที่แบ่งปันมาก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม